ที่ประชุม สี่ ฝ่ายขอให้บริษัทประกันภัยจ่ายเคลมทุกกรณีหากแอดมิดเป็นผู้ป่วยใน ในสถานพยาบาลหรือ Hospital ส่วนกรณี เอช ไอ ให้พิจารณาจ่ายเคลมเป็นรายกรณี จะมีการหารือรายละเอียดโดยเร็ว ดรสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคปภ.เปิดเผยภายหลังการประชุมผ่านระบบออนไลน์ ร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กรมการแพทย์ กรมควบคุมโรค สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช กองกฎหมายกระทรวงสาธารณสุข สมาคมโรงพยาบาลเอกชน สมาคมประกันชีวิตไทย และสมาคมประกันวินาศภัยไทยว่า เพื่อหาข้อยุติกรณีที่สมาคมประกันชีวิตไทย ได้ออกหนังสือแจ้งเวียนบริษัทสมาชิก เกี่ยวกับแนวปฏิบัติการให้ความคุ้มครอง ตามสัญญาประกันภัยสุขภาพ สำหรับผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เบื้องต้นได้ข้อสรุปร่วมกัน สอง ประเด็นคือ หากมีการแอดมิดเป็นผู้ป่วยใน ในสถานพยาบาลหรือ Hospital แล้ว บริษัทประกันภัยจะต้องให้ความคุ้มครอง และประเด็นที่สอง กรณีการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในระยะเวลาแพร่เชื้อ มีความจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ป่วยแยกจากคนอื่น ในสถานพยาบาลณที่พำนักของผู้ป่วย หรือ Home Isolation หรือ เอช ไอ โดยถือว่าเป็นผู้ป่วยของสถานพยาบาล อย่างไรก็ดีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้เอาประกันภัย จึงอนุโลมจ่ายค่ารักษาพยาบาล และค่าชดเชยรายวัน ให้แก่ผู้เอาประกันภัยที่รักษาตัวแบบ เอช ไอ หรือ ซี ไอ ในกรณีที่จำเป็นต่อไป